สำหรับผู้ที่ได้รับสิทธิ์ในโครงการบัตรสวัสดิการแห่งรัฐรอบใหม่และต้องการใช้สิทธิ์ที่รถขสมกนะครับตอนนี้ก็ได้มีแนวทางสำหรับวิธีการใช้สิทธิ์ออกมาแล้วนะครับเดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าจะมีวิธีการใช้สิทธิ์ที่รถขสมกยังไงบ้างนะครับไปดูกันเลยนะครับสำหรับผู้ที่ได้รับสิทธิ์ในโครงการบัตรสวัสดิการแห่งรัฐรอบใหม่นะครับและต้องการเดินทางด้วยรถขนส่งขสมกนะครับสามารถไปใช้สิทธิ์ได้แล้วนะครับตั้งแต่วันที่ 1 เม.ย. 2566 เป็นต้นไปนะครับโดยขั้นตอนการใช้สิทธิ์ก็มีดังนี้นะครับขั้นตอนแรกนะครับเมื่อเราขึ้นไปบนรถขสมกนะครับให้แจ้งจุดหมายปลายทางกับทางพนักงานเก็บค่าโดยสารนะครับต่อมานะครับทางพนักงานที่เก็บค่าโดยสารก็จะกดราคาที่เราจะต้องชำระที่เครื่อง EDC นะครับต่อมานะครับก็ให้เราทำการยื่นบัตรประชาชนของผู้ที่มีสิทธิ์นะครับให้กับทางพนักงานที่เก็บค่าโดยสารโดยทางพนักงานนะครับก็จะนำบัตรประชาชนของเรานะครับไปเสียบที่เครื่อง EDC เพื่อทำการหักค่าชำระนั่นเองนะครับเพียงเท่านี้นะครับเราก็ใช้สิทธิ์ค่าโดยสารที่รถขสมกเรียบร้อยแล้วนะครับแล้วก็ปิดท้ายกันสักเล็กน้อยนะครับสำหรับวงเงินค่าเดินทางผ่านระบบขนส่งสาธารณะ750 บาทต่อคนต่อเดือนตรงนี้นะครับจะไม่สามารถกดออกมาเป็นเงินสดได้นะครับและก็จะไม่สะสมด้วยนะครับจะต้องใช้ให้หมดภายในเดือนนั้นๆนะครับต่อมานะครับจะไม่สามารถใช้สิทธิ์แทนกันได้นะครับแล้วก็ไม่สามารถคืนตั๋วโดยสารได้นะครับแล้วก็ก่อนที่จะไปใช้สิทธิ์นะครับก็อย่าลืมตรวจเช็ควงเงินคงเหลือด้วยนะครับว่าเงินในบัตรของท่านเนี่ยเหลืออยู่เท่าไหร่นะครับเพราะถ้าหากว่าวงเงินไม่เพียงพอต่อการชำระเงินนะครับท่านก็จะต้องทำการชำระเงินด้วยตนเองนะครับเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับวิธีการใช้สิทธิ์ที่รถขสมกนะครับวิธีการก็ง่ายๆแบบนี้เลยนะครับผมสำหรับท่านใดที่มีคำถามมีข้อแนะนำหรือว่ามีข้อสงสัยตรงไหนนะครับสามารถพิมพ์พูดคุยกันไว้ได้ในคอมเมนต์นะครับและก็อย่าลืมนะครับฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจและจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆคลิปดีๆจากช่อง STEEL Play Channel นะครับขอบคุณครับไว้เจอกันคลิปหน้าครับ